เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ครับ อืม ซึ่งเป็นการอัดครั้งแรกของเราครับ แต่ก็ไม่ครั้งแรกหรอก เพราะว่าผมก็ทำบ่อยแล้ว ครับ ไออีกแอคแอคหนึ่งนะ อืม เดี๋ยวผมไม่อยากลงแอคนั้น ผมมาสร้างแอคใหม่แล้ว อันนี้จะเป็นแอคสุดท้ายที่ผมจะทำแล้วเพราะ ไม่มีมิวแล้ว <coughs> แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมอยากได้สักแบบ rank เนี่ย ขึ้นหนึ่งหนึ่งแปดหกอ่ะ ถ้ามันทำได้อ่ะ เรามีเวลาแค่ไม่กี่นาทีครับ เพราะฉะนั้น เราไปเลยกันเลย ผมจะไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้นนะครับ หรือเปล่า ตัดนิดหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมันนานเกิน พอแล้วนะครับ อืม ไมโครโฟนใช่ไหม
I've done this a thousand times. In virtual reality.
ขึ้นอยู่มั่งเนาะ โอ้ โอ้ มันกระตุกกระตุกวะ โอ้
First blood.
ตายอยู่อ่ะ เฮ้ยมันกระตุกกระตุกวะ
Double kill.
น่าจะต้องปรับ เอฟ พี เอส แบบประมาณสามสิบ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันผมปรับเป็น เอฟ พี เอส สามสิบนะ มันดูกระตุกกระตุกอ่ะ เออ ทำให้มันอาจจะขัดขวางการเล่นของเรา คือมันกระตุกจริงอะ
ไปค่ะไปเล่นของข้างนอก ออกมาข้างนอกจะได้ปิดไฟข้างนอก
ยาวนะ
อุ้ยโคตรแซ่บอ่ะ อุ้ย
อืม
หืม ทำไมเขากระตุกขนาดนี้วะ
Blood.
โอ้โห จบ
Double kill.
อุ๊ยอร่อย
โคโน่อย่างอึดอะ
Triple kill.
อืมอร่อย เลิศ อร่อย
มือก็อร่อยก็อร่อยดิจะพูดทำไมวะ
ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เชื่อโยเกิร์ตอืมอร่อย
ขอของหน่อย
มา หยุดพี่ยิง ปิ้วปิ้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยอย่าทำผมพี่ โอ้ยตรงนี้ ว้าว
First blood.
เฮ้ย เกือบ มึงเล่นอะไร ลวงไหม
Double kill.
โอ้ยชุบหน่อย
ช่วยด้วย
พี่จ๋ากูล่วงชุบมัน เอาวะ
ขอบคุณนะ
นั่นนะ เทไปพันยา
Triple kill.
เรียบร้อย เทไปพันยา ในร้านไม่ได้ ในร้านนะ
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยววิ่งเข้าไป
ของอยู่นี่
ปัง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  X
ขอของหน่อย ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
X อ๋อ อ๋อ เพื่ออะไรเนี่ย
ขอของหน่อย
วู้วู้วู้ดูกระเป๋าเดี๋ยวดู
ไปที่ airdrop
สองสามวิโป้งโป้งหล่นหมดไม่เหลือสักคน ล่วงหล่นหนึ่ง โหเกินไป เกือบหลับ บันไลละ ช่วยด้วยมันมาละ คอมเมนต์แป๊บนึงนะ
First blood.
ลองมาดู อ๋อเพื่อนเคลียร์กันหมดแล้วเหรอ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ฉันจะตาย
อ้าว
Double kill.
อ้าว
Triple kill.
ตายเฉย
แล้วก็ใน
ตายเฉย
มือก็มีนิวคลีอที่บรรจุโครโมโซม
มา เดี๋ยวผมไปแก้อันนี้ก่อน
และส่วนหัวมัน
ไอพีเอส บอกว่าผมแก้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะโครโซมอะโครโซมอะโครโซม
มันบอกต้องยกเลิกอัด แต่กูไม่รู้ ไปต่อเอ้ย อะไรดิ เซตกลัวส้นเท้า เอาไหม เซตกลัวส้นเท้าอ่ะ ไม่เอาเดินได้ เราไปเล่นข้างนอกไหมล่ะหมวยเดี๋ยวไปเล่นข้างนอก
เอาไปดิ
ไป ขอโซฟาแล้วกัน ตัดเหมือนเดิมนานเกิน ตัดได้ไม่ถึงสองวิอ่ะ โอ้ไม่เห็นไม่เห็นเลยทั้งนั้น ซองใหม่มา อ้าว ถ้าซองใหม่มานะ ไม่เอาหมวยเสียงกล้องในห้องไหนเดียว แต่ไม่ต้องเปิดไฟเปิดหน้าต่าง
I've done this a thousand times.
โอเคไม่มีซองใหม่ออกได้ออกได้ออกได้
In virtual reality.
น่ะมันกวนส้นเท้าอ่ะ อืม เสียงมันดังอ่ะ
ถึงเวลาลุยแล้ว
โอ้ ย เราต้องชี้อยู่ข้างนอก
ไม่ชิน
ไป
ก็เสียงมันดัง
ลุก ลุก
เสียงมันดัง โอ้พี่ชายมาสี่โตแบบนี้ผมจะเอายังไงไหวล่ะครับพี่
First blood.
หลอย อู้ อู้พี่จ๋า เออโดนหัวแล้ว สวยเพื่อน มาอีกโต
แม่
มันมาอีกโต หลังเพื่อนหลังหลังหลัง
พบศัตรูแล้ว
หลัง
Double kill.
เออ
Double kill.
อ่า
ป้า
ถ้าเปิดฝาอยู่ตกเนี่ย อ่าเพื่อนไม่ดู ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้เสียง เป็นการยิงให้ศัตรูรู้ว่าเรากำลังอยู่ฝั่งนี้ ทำให้ศัตรูนั้นวิ่งมาหาเราด้วยความเร็ว สามสิบถึงยี่สิบ เมตรต่อวินาทีเออไม่ใช่ เรียบร้อยเพื่อหล่น เพื่อหล่นอย่างนี้ เราอย่างนี้
First blood.
เราเข้ามาดัก เพื่อนกูเป็นอะไรต่อ ไม่ได้แอมโอ้เชด พี่อย่าทำผมเลยพี่ผมขอร้องนะพี่อย่าทำผมอุ้ย
Double kill.
วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว เข็มไม่มีเดเดกิ มาแล้วมาแล้ว ถ้ายิงหัวไม่โดนนี่เราก็ดาวเนี่ย มาแล้ว โดนพอดี มามึงโดนกู
Triple kill.
เกือบหลับแต่กลับมาไม่ได้ กลับมาได้ดิ เกือบหลับอยู่ เกือบหลับอยู่นะ เอชื่อใบโซ
ขอของหน่อย
เอชื่อใบโซ โตตะก้า
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวโดนใส่ เดี๋ยวโดนใส่โบบาโบบา ไปฝั่งนี้มันไม่ได้เดี๋ยวโดน โดนดัก เฮ้ยแต่ มันดูไม่ได้เอาเป๋าตังมาไหมอะ ถ้ามันดูได้นะขึ้นมาบนแล้ว วู้ ขอแล้วกัน ไอ้บอลฟรีสปอร์ต ก่อยวอลคนอื่นเหรอน้องอุ้ย เกือบหลับแล้ว ตกใจหมด ขอบคุณ แรกไม่ได้สองแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
First blood.
แตก มีสองตัวเหรอถ้ากูยิงแตกครับ โอ้โหลื่นเลยสามสิบ โอ้โห เพื่อนแม็กซี่อ่ะ ขอเพื่อนหน่อยครับ ขอเพื่อนหน่อยครับเพื่อน เพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยครับ
ของอยู่นี่นะ
สวย สองสอง ไออัตรา frame rate นี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือแบบ ไม่ลื่นเลยอ่ะ ร้อนเลยอ่ะ
ฮาวหลงปากกาที่มันอยู่ไหน
จี พี ยู สี่เจ็ดร้อย ซี พี ยูกูขึ้นมาเก้าเอ็ดแล้วไม่รู้
ปากกากลัว อยู่ไหน
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ไม่ได้
ไม่รู้ครับ
ปากกาคือมันอยู่ที่ไหนเล่า
ไม่รู้ ไม่มี มันไม่รู้สึกถึงการโดน
First blood.
เฮ้ย ล่วง ยิงหลัง เอ้า อย่ารัด
Double kill.
แม็กซี่ตึง เอาละวินสามแตกกูไม่แตก วินสามไม่แตก วินสามไม่แตก จะดูความตึงผม เดี๋ยวดูดูดูออกไป อยู่บ้านมันก็ได้นะบางที วิ่งออกไปเอก
ของอยู่นี่
ไม่มีโลนะ มันไม่มีสโลหรือเปล่า มันแคมป์ดิเชื่อดิมันแคมป์มันกลัวแพ้ วิ่งใส่ ฮู้ เก็บสี่ไหมล่ะมึง เออเออเออ เก็บสี่ไหมล่ะมึง
First blood.
โห เก็บสี่ครับเก็บสี่เก็บสี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เออ มาพาเพื่อน นี่จังหวะนี้เพื่อนจัดเข้าไปหนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่ก็คือครับแต่ดูเหมือนจะชาร์จไปได้นะครับเหลือหนึ่งตัวนะครับ เออไม่ใช่ เออโดนดักจังหวะนี้ปั้งปั้งไม่ดาวปั้งปั้งเรียบร้อย
Double kill. Double kill.
ดึงดึงดึง มา เกมสุดท้าย มันไม่ถึงอยู่แล้ว หนึ่งหกสามได้สวยๆไป ดูดิ ไหนก็เกมสุดท้ายละ ขอปืนนี้เลย เฮ้ เฮ้ เฮ้ได้ก็แน่ มาแล้วครับหนุ่มนะเออ เราจะใช้เป็นเซตใครรอดนะครับใครรอดเป็นด่านแล้วเนี่ย หาตะวัน มาสตูดิโอยังไงอะ ถ่ายทำหนังเนาะ สองใหม่โมโคเอนดูโมโคเอนดูโอ้
I will ensure the Yagami name lives on.
ไคลี่
I trained myself for this on Bermuda.
I've done this a thousand times. In virtual reality.
ถึงเวลาลุยแล้ว
ถึงเวลาเลยแล้ว เออ ฮะ ฮะ วิ่ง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 ลงครับลง ฮะ อะไร ก็กลัว เฮ้ยแต่เพื่อนรีแลกซ์เราโดนสอง
First blood.
ฮัลโหลมาแต่ฟัก
Double kill.
คือมันยังมีโอกาสกลับมายิงหัวกูได้ เออ คือ คือมัน วาร์ปลงมายิงหัวกูเหรอ หรือยังไง คือกูเพิ่ง
Triple kill.
ยิงมันใช่ไหมเออแล้วกูก็ ตาย คืออะไร
ขอบคุณนะ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
มันบอกว่ามันมีวิธีอ่ะ ใครรู้สูตรไหนนะอย่าไปบอกเพื่อนนะ ไปดูสูตรเทพเจ้าครับ รอคนอื่นครับมันผูกไปให้หมดก่อนนะครับอืมพอทุกคนมันผูกไปกันหมดแล้วครับให้เราอ้อมมาตรงนี้นะครับอืม เออ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
First blood.
คือถ้าเกิดทันอ่ะเราจะรอดไหม ตอนนี้รีแลกงงละมึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย เมื่อกี้ไม่คนเปิดตาดูเราครับถ้าเกิดมันศัตรูฉลาดครับ มันจะอ้อมมายิงเราต่อนะแต่มันไม่ทำมันมันโง่ ส่วนนี้เราก็อ้อมครับอ้อมล้อมโลกครับ
Double kill.
ไม่สนใจได้ว่าเพื่อนจะเก็บหมดแล้วนะครับ เราก็ยังวิ่งอ้อมโลกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังศัตรูเออ จะทำให้กูสงสัยว่ากูทำไปเพื่อเหี้ยอะไรวะ วิ่งอ้อมโลกสุดท้ายกูก็วิ่งกลับมาที่ฐานเหมือนเดิม เออ
Double kill.
เราไม่ต้องยิงอ่ะก็คือมันจบแล้วอ่ะ ก็คือวิ่งอ้อมโลกเสร็จวิ่งกลับมาก็เพื่อนก็เก็บไปหมดแล้วครับ
นะ
The glory is
เราวิ่งทำเพื่อ
ของอยู่นี่
the fallen.
เออวิ่งทำไมวะ
ขอบคุณนะ
วิ่งแล้วมันได้อะไร เออ ท้อว่ะ <sighs> วิ่งอ้อมโลกก็ได้เหรอวะ
ขอของหน่อย
หรือเราก็แค่วิ่งออกวง เมื่อกี้ก็วิ่งอ้อมโลกอ่ะแล้วมันวิ่งแล้วมันได้อะไรวะ เออ สงสัย เราวิ่งแล้วมันเราได้อะไรวะ คือเราวิ่งอ่ะ เราวิ่ง รอบโลกใช่ไหมแล้วเราวิ่งไปเพื่ออะไรวิ่งสุดท้ายเราก็ต้องวิ่งกลับมาที่เดิม คือเราวิ่งไปทำไม ใส่แค่นั้นแหละ ก็คือเราทำไมเราต้องวิ่งด้วยนะทั้งที่วิ่งไปมันก็ ชักยังวนกลับมาที่เดิมอ่ะ แล้วเราจะวิ่งไปเพื่ออะไรวะท้อวะ ยิงหัวพ่อมึงตาย หมดแม็ก
First blood.
แล้วก็มา เฮ้ยเฮ้ย อ่ามึงออกมายิงกูดิเอ้ยเอ้ยออกมายิงกูดิออกมายิงกูดิ เออ เออเออ
ช่วยด้วย
เอามันดำกัน เอาดีเพื่อนกูมาเพื่อนกูมาเรียบร้อยพ่อกูมาเป็นไงล่ะเพื่อนเก็บให้ไม่ต้องตายด้วยเป็นจัด เออแล้วก็ไม่ได้เก็บ เอ เค โง่ชิบ
นะ
เก็บละ
The glory is mine,
ขอของหน่อยอยู่นี่
honor the fallen.
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
แล้วกูจะซื้อเอ็มพีอะไรสองบอก
ปลดล็อกบัคดีๆรวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
นะ
ดูกู
ของอยู่นี่
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว ของหน่อย
พี่เขาใจร้อนวะเนี่ย
First blood.
อุ้ย
ช่วยด้วย
คุณลืมดูซ้าย ดูขวาดิ
Double kill.
Enjoy ครับผม ว้าวสกอร์หัวตาราง very good สกอร์หัวตารางครับจังหวะนี้ หัวตารางเลยโอ้ <laughs> ข้อเสียของของสกอร์หัวตารางครับ อืม มาเกมนี้เอาจริงละ
The glory is mine,
อืม เกมนี้ ผมเอา
but I still honor the fallen.
จริงละ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
นี้กูเอาจริง พูดเลย เกมนี้กูเอาจริง เดี๋ยวเจอกู กูไม่ได้ใช้ skill ที่เตรียมมา เอามาทำไม มันเล่นกับซองใหม่ ไม่มีซองใหม่มันก็แห้งเลยครับ ว้าย ยิงกูพ่อตาย เอ้า ไอ้ไอ้ไอ้พ่อตายแล้ว ยิงทำไมวะ เพื่อนล่วง รีแลกคนเดิม รีแลกคนดีคนเดิม
First blood.
กูก็กลัวแม่งมุดซ้ายลงแน่แม่งมาแล้ว เอ้ยเอ้ยปืนลั่น เอาขวขว เอาชาร์จระเบิด กูอ้อม โอ้โคโน่อีกแล้ว เกลียดโคโน่อะ โอ้โหเจ็บนะน่ะ เออแต่กูโง่หน่อย เจอแล้วหัวตาราง
The glory is mine, but I still honor the fallen.
หัวตารางอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ปลดล็อกให้ทุกคนแล้ว
หัวตารางอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะโดนเพื่อนด่า ซองควงมันไม่อัพอ่ะดูดิ พวกสกาสกาสลามอะ สลามกัดกระดอนเนาะเดี๋ยวเจอพี่ หัวตาราง damage ได้ขึ้นหลายเกมแล้ว ถึงว่าวะ ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงเว้ย กูระเบิดอะ ถึงด้วยเฮีย นี่เต็มหัว ระเบิดมึงเยอะเนาะ
กิล cooldown อยู่
แต่ โอ้ ทั้งขวาซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ
Double kill.
มันจะมาเลยขนาดนั้นอ่ะ damage ไม่เคลื่อน very good very good
ปลดล็อก Max อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
damage ไม่เคลื่อนครับ very good มาก ยิงไม่ตายสักทีอ่ะมันเป็นอะไรวะ อาการของคนเล่นไม่ออก โอ้เว้ย no bro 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 เอากูซ้ำให้เองดอก
First blood.
จะทนไม่ไหวนะฮะจะอดไม่ไหวแล้ว ฮาชักจะอดไม่ไหวแล้วทิ้งเขาจะเอาสไนยิงฮาชักแล้วเหรอ
Double kill. ช่วยด้วย
เออ พี่ แม่เจ้า ยี่สิบหกนาทีครับ very good เดี๋ยวเรามาต่อรอบต่อไปเดี๋ยวไปปรับ frame rate ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อ
Name will live onward.